ครับสวัสดีครับ เกษตรวัยรุ่นทำกินนะครับ วันนี้นะครับ ก็พาเข้าสวนนะครับ ช่วงโควิดนะครับ ไม่ได้เข้ามาประมาณ2 สัปดาห์นะฮะ ฝนตกครับน่าดูหมูมี ทาน้ำธรรมชาตินะครับ ไหล สะอาดเลยทีเดียว โอ้เป็นน้ำลำน้ำธรรมชาติครับ เดี๋ยวพาไปชมดูสวนกัน วันนี้จะเข้ามาตัดหญ้านะครับ ทั้งสวนโอ้โหดู เป็นไงฮะรกมาก โอ้ไม่มีเวลา เข้ามาดูเลยฮะ สูงก็ท่วมศีรษะแล้วนะครับ โอ้ รกมาก ช่วงระหว่างกลางเดี๋ยวต้องเอารถไถครับตัดแต่ช่วงนี้เข้าไม่ได้เลยฮะ ที่ แฉะครับ โอ้เรามาดู สภาพใบทุเรียน ช่วงนี้ต้องระวังนะครับ ไก่แจ้นะฮะเพี้ย นะบางที่ก็เรียกไก่ฟ้านะครับ ลักษณะตัวเป็นยังไง นะ เดี๋ยวมาดู ว่าที่นี่จะมีไหม แมลงเนี่ยมีรอยกัดกินดู นะ มันชอบติดอยู่พวก ใบ แตกใบอ่อนนะครับ เดี๋ยว ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่เลยช่วงนี้ เนี่ย มัน คือใครว่าทำทุเรียนแล้ว สบายไม่สบายนะ ต้องคอยดูแลนะครับดูแลเยอะเลย ทั้งรดน้ำทั้ง หว่านปุ๋ยทั้งฉีดยา ต้องมาคอยดูอีกนะครับ นี่ นี่เห็นไหมฮะเริ่มแล้ว เราจะเริ่มเห็นว่า นี่ ในบ้านผมเรียกไก่ฟ้านะเพี้ยไก่แจ้เนี่ยแหละ นี่เห็นไหม เดี๋ยว วันนี้ฝนไม่ตก เดี๋ยวตัดหญ้าเสร็จก่อน เดี๋ยวมาฉีดยากันถือว่าก็ไม่เยอะนะฮะ แต่ก็มีเห็นไหมนี่ นี่รูปร่างหน้าตามันเป็นอย่างนี้ครับ เริ่มมาเกาะแล้วแต่ถ้าไม่ได้ฉีดยา ก็เรียบร้อย นะครับ ก็ป้องกันกันไปนะครับ มันก็จะมา เนี่ยแหละเนี่ยดูเดี๋ยวทำให้ใบหงิกใบงอนี่ เห็นไหมฮะนี่ ก็ ดูดน้ำเลี้ยงใบ หงิกงอหมด ดูสิ โอ้ ต้องฉีดเดี๋ยวต้องฉีดละ ไม่ได้ละ ถ้าปล่อยไว้ก็คือ ลามเลยครับ โอ้นี่แตก ทั้งต้นเลย นะครับ เนี่ย ก็หมั่นสังเกตแล้วก็เฝ้าระวังนะครับ ทางที่ดีก็คือ ช่วงเนี้ย เรื่องของความชื้นอะไรเนี่ยมันก็ มีส่วนนะครับพวกนี้จะมาเกี่ยวกับพวกความชื้น แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ ผสมคู่ๆเกี่ยวกับพวกป้องกันเชื้อรานะครับช่วงนี้ รากเน่าโคนเน่าอะไรพวกนี้นะฮะ โอเค นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมยังไงตัดหญ้า เสร็จนะครับเดี๋ยวช่วงฉีดยาอะไรก็จะมา แนะกันอีกทีนะฮะว่าณปัจจุบันผมใช้ยา ตัวไหนอยู่นะครับกลุ่มไหนนะครับ นี่ โอ้ย ไม่ดูแลก็ไม่ได้เนาะโตขนาดนี้แล้ว สำคัญคือทางมันจะมาได้มันค่อนข้างแฉะ ก็ ทุลักทุเลเหมือนกันนะครับ โอเคยังไงฝาก กดติดตามนะฮะเกษตรวัยรุ่นทำกินด้วยนะครับมีอะไรก็จะมาแชร์กันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ